นะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัด
อ่างทอง ว วันนี้เรา เรามาที่อ่างทอง
ตั้งใจมากินผัดไทย
อีกร้านหนึ่ง
แต่ว่าอีกร้านนั้นปิดก็เลยมาอีกร้านนี้
<chuckles>
อันนี้ชื่อผัดไทยอะไรนะวัดคุ้งอะไรนะ
วัด วัดคุ้งทองอะไรสักอย่าง วัดคุ้ง
อันนี้ผัดไทยวัดอะไรนะคุณ
วัดวัดอะไรวะ
ขับจากกรุงเทพมาแค่ชั่วโมงครึ่งเอง ไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีชั่วโมงนิดๆเลยอยุธยามานิดเดียว
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุดให้เนี่ย
วัด วัดท้องคุ้ง
ของคุ้ง
ใช่ไหม
ใช่ ผัดไทยวัดท้องคุ้ง
อ่ะให้ดู อันนี้อันไหนวะอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุดให้ ไม่เห็น <chuckles>
จริงๆมันมันต้องมีมะเฟืองด้วยแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่หน้ามะเฟืองก็เลยไม่มี
ใช่ ไม่มี
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเรากินก่อน
มากินผัดไทยกัน มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะลืมลืมบอกที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย นะ
ไม่ของจริง
นี่ นี่ เอ้า สั่ง สรุปว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
สั่งด้วยอันนี้เส้นเล็กต้มยำยังไม่ได้คลุกนะยังไม่ได้แบบ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทย
อ่าอร่อย
ส่วนเราเป็นพิเศษไข่
เป็นพิเศษไข่
เรายังไม่ชิมเลยเนี่ย
อืม
เห็น
เหมือนของจูเนียร์เลย
น่ากินมาก น่ากินมาก ดูดิ เดี๋ยวเรา เราจะลองกินดู ว่ามัน อร่อยขนาดไหน อืม อร่อยมากแบบไม่ต้องปรุงเลย
เส้นกำลังหนึบพอดีเลย
คือแบบดี ผัดไทยทั่วไปก็จะมีนี่ให้กิน อืม อร่อยมาก
ยังยังไม่ได้ผ่านสุดเขตแบบเข้ามาในวัดเนาะ
ยัง
แต่ถ้าใครขับมาก็คือขับเข้า ขับเข้ามาในวัดได้เลย ตามหมุดตามหมุดที่ปักเลย
อืม จอดที่ลานวัดได้ แล้วก็เดินมา กินก่อน ตอนนี้ถึง
ถึงคิว
ถึงคิวของ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เส้นเล็กต้มยำ คือเส้นเล็กแล้วก็ใส่หมูสับจริงๆไม่มีไม่มีหมูชิ้น
อืม
อันนี้แบบยังไม่ได้ปรุงนะ มีแต่หมูสับ ไม่ต้องปรุงเลยเออ ได้เลย
ของกินอ่างทอง
อืม
ไม่ขายจานละเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ธรรมดา
ยี่สิบอ่ะ
อืม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเอง
ทุกอย่างยี่สิบห้าโรยหารไม่ทานสี่สิบ
ว้า พิเศษแล้ว เนี่ยเมื่อกี้พิเศษพิเศษไข่สี่สิบบาทเอง
นอกนั้นผลไม้ยี่ห้าหรอ
อืม
อืม อร่อย
อร่อย
เลิศ
ดี
มีคนไม่อิ่มจ้า นี่
อิ่มแต่อยากลอง
อยากลอง
อันนี้เป็นแห้ง
เป็นแบบแห้ง นี่ดูน่ากินมากเลยอ่ะ
ชามนี้ยี่ห้าเองเหรอถูกเนาะ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูแบบโบราณ
ถูกมาก เออส่วนคนนี้
อีกแล้วเหลือแต่ซากร่องรอย
เรียง
อารยธรรม
นี่คือ <laughs> หลักฐาน
อืม
คือเมื่อกี้ที่ไปไปดูอ่ะเขาผัดด้วยเตาถ่านไงมันมีความ หอมทั้ง
อ๋อหอมกระทะ
กระทะต่าง
อืมแป้งอร่อย
อร่อยเหรอ
ๆอร่อย
ลองกินนะ
เอาเลยตอนนี้แน่นละ
<laughs> ลองชิมไงลองชิม
เดี๋ยวพาไปเดินพาไปเดินดูในวัดด้วย
อืม
อ่าเอาชิมชิมแห้ง
อืม
อร่อย
อืม ดี
เหมือน
ดี
เส้นเส้นกำลังหนึบหนึบแล้วก็
สมัยเด็กเลยอ่ะ
หวานเค็มเผ็ดกำลังพอดี
ต้องมาลองละ
ต้องมาลอง
เราอิ่มแล้วทีนี้จะ ผัดไทย วัดท้องขุง
วัดท้องคุ้ง
ใช่
มันเป็นคุ้งน้ำไงเลยแบบเออท้องน้ำคุ้งน้ำ
คุ้งน้ำ ใช่แล้วเนี่ยคือ <laughs> กำแพงข้างหลังนี้คือเป็นกำแพงดินไว้กั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็น ใช่ ใช่
แล้วก็มี
เวลาเราเดินมาก็ จอดรถตรงลานใช่ปะพอเดินผ่านก็จะมีร้านขายของ
ใช่ มีร้านขายของเต็มเลย
ใช่ ก็คือสามารถขับเข้ามาในวัดได้เลยแล้วก็จอดหน้า หน้าบอกไม่ถูกว่าจอดตรงไหนแมปมันจะพามาเองแล้วก็จอดได้เลย
ใช่
ร้านค้าเต็มเลยข้างหลังก็สามารถมาอุดหนุนได้เหมือนกัน แถมได้ไหว้พระด้วยขับมาคือไหว้แบบไหว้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  เนี่ยมีมีพระตรงนี้ด้วย
เป็น ลานวัดนี่เอง เดี๋ยวเราไป หา ที่นั่ง
คาเฟ่
คาเฟ่
ตบของตบของหวานสักหน่อย
นิดหน่อย บ๊ายบาย
คือไม่ได้ขับรถเหรอ
เรามาถึง โพอำเภอโพธิ์ทองเพื่อแล้วก็มาแวะคาเฟ่ ถ้าใครผ่านตรงนี้ก็มาแวะได้คาเฟ่ ชื่อครับ อืมเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมันมีเมนูอะไร ก็ เนี่ยบรรยากาศหน้าร้านจะเป็นประมาณนี้ อืมใครผ่านแถวนี้ก็แวะได้นะครับเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูกัน ว่า มีอะไรบ้าง อืม บรรยากาศคุมโทนแบบ อืมสวยมาก จะสั่งอะไรดีนะ
นี่ เอาพีชสมูทตี้ แล้วก็มีพวกมีไอ้นี่ด้วยนะอเมริกาโน่ลิ้นจี่มีแบบชา
ใช่
เมนูอยู่นี่
อืม เมนูเยอะเลยนะบอกเลย
ราคาไม่แรงด้วย
ใช่เริ่มต้นสี่สิบบาทอืมอเมริกาโน่ ส่วน บาริสต้าคือคนนี้
สวัสดีครับ
อืม อันนี้ไม่ใช่ของเรา
มี มีขนม
<laughs> นี่มีขนมแบบนี้ด้วย ชิโอะปัง ขนมปัง
ตอนนี้น่าจะเหลือแต่ทิมเบอร์ปะ
ใช่
ทิมเบอร์ทิมเบอร์ลิง
อุ้ยเพิ่งเห็น มีตรงนี้ด้วย
ผมเอาพีชสมูทตี้พีช
เอา เอาอันนี้กลับบ้านครับ
เอาชาผลไม้
ใช่เอาอันนี้กลับบ้านครับ แล้วก็อันนี้ด้วย <laughs> มีขนมตรงนี้ด้วยนะ เอานี่เหรอ เราเอาอะไรดีนะ เอาเอสเปรสโซ่เย็นแล้วกัน
เอสเปรสโซ่เย็น
ใช่
ได้ครับ
สงสาร บาริสต้าดูดิ <laughs> ใครฝ่าใครผ่าน แถวโพธิ์ทองก็แวะมาได้นะครับปักหมุดเดี๋ยวเราปักหมุดให้
บาริต้าจะได้ไม่เหงา
อืม ใช่ อืมเขาส่งมาส่งแล้ว น่าอร่อยมากเลย
อืม อื
อื
ม
ม อร่อย มาแล้ว
ทิมเบอร์ริงของเรา พร้อมกับช็อกโกแลตลาวาข้างใน
สวยขนาดไหนเราก็ต้อง
กิน
อ่า ต่อไปเรามาวัด ต้นสน สวยมาก วัด ไม่เคยมา
วัด วัดต้นสน
วัดต้นสน
วัดสมเด็จพระศรีเมืองทอง เมื่อกี้เราไหว้ขอพรไปแล้วแล้วก็มีคาถาต่างๆให้ท่องด้วยนะ
ใช่
คาถาเงินล้านคาถาขจัดอุปสรรคอะไร
นะ แล้วท่องคาถาอะไรไป
ท่องทุกอันเลยที่ <laughs> ที่เขาเขียน
เออมันขึ้นข้างบนได้ด้วยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปไหว้พระกันขอพร
เดี๋ยวเราไปดูกัน อืม เสียงกังวานมาก ปกติไม่ค่อยมีวัดไหนที่ทำทางขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็เข้า ขึ้นตรงฐานพระได้อะ
ใส่บาตร
อ๋อ นี่บาทเหรอ บาทไปเริ่ม มี สามารถหยิบวัตถุมงคลอะไรอะใส่ใส่สินได้ด้วยอะ
อ่านะครับแตะนิ้วโป้งแล้วก็ อธิษฐานจิต
แล้วก็สามารถเดินมาข้างหลังข้างๆนี้ได้ด้วยอ่ะ มุมนี้สวยมาก ว้าว อันนี้ส่วนข้างหลังข้างหลังองค์พระ อืม เป็นฐานรอบๆแบบนี้ โอ้ยตรงนี้ลมลมเย็นมาก <laughs> เป็นช่องลม นี่ข้างหลังพระใหญ่มาก ว้าว นี่ขนาดในโบสถ์เดียวนะ นี่ รอบนี้ แล้วก็แมว นี่มีค้องยักษ์ด้วยนะมันตีได้นะน่ะมี ดังไหม <laughs> กลางวานมาก เราก็
มาเจ้าแม่ตะเคียนต่อ
แม่ตะเคียนแล้วก็
ตอนแรกเราแรกจะจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือแต่สรุปที่ดูอะดูผิด
ดูผิด
วัดเจ้าแม่กวนอิมพันมืออยู่เมืองกาญจนบุรี
อ่า
ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้มาไหว้หลวงพ่อ เมืองทองบ้างพระเมืองทองอะไรสักอย่างแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนด้วย
ได้นะ อี พี นี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย